อ่ะสวัสดีครับผมและตอนนี้คุณอยู่กับผมจปนแปลว่าอะไรครับ กับจับมือเล่น อี พี สามครับผม เมื่อกี้ อี พี สองเนาะก็เป็นเรื่องของ วี ไอ พี อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็มาทำความรู้จักเนาะ อ่ะในเจ็ดวันแรกเนี่ย ในเจ็ดวันแรกนะครับ มันจะมีหน้าต่างอะไรให้เราเข้าใจกันบ้างเนาะ ก็ สิ่งที่จะต้องกดเข้ามาดูนะ ก็คือเปิดเซิร์ฟรื่นเริงครับ หัวข้อแรกครับ คู่หูสัตว์ขี่เทพเนาะ หลายๆคนบอกว่าพี่จับสัตว์ขี่ที่ไหน จับยังไง ประการที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะต้องมี ที่จับสัตว์ก่อน เครื่องจับสัตว์จะต้องมีก่อนครับ มันสามารถขายได้ครับ เอาตำลึง ห้าสิบ ตำลึงก็ได้นะครับ เข้ามาที่ เอ่อ เปิดเซิร์ฟรื่นเริง ภาษานะสัตว์เทพมันจะมีเนี่ย เห็นปะ หมุดปักเห็นปะ ครับ กดเลยครับ มันจะวิ่งออโต้ไปเลยครับ อ่า คุณจะเห็นสัตว์อยู่สองตัวนะ เขาจะมาแย่งกันนะ วันท้ายๆครับ อืม เนี่ยครับ ตีไปครับ ตีไป มันจะขึ้นสถานะจับได้นะ สมมุติว่าถ้าเรามีสิบอันเนี่ย ก็จับสัตว์ได้สิบครั้งเนาะ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าคนเยอะๆเนี่ย ต้องรีบมาจับเนาะ เพราะวันหลังๆเนี่ย บางคนเนี่ย ดองเอาไว้สิบยี่สิบอันน่ะ อ่ะ ลองจับครับ มันบอกว่าคลิกอย่างรวดเร็ว จับสัตว์เลี้ยงหนีไปเนาะ ก็คือคลิกหน้าจอครับ คลิกให้หลอดเขียวเต็มก่อนเชือกหมดเนาะ อ่า ได้มาปั๊บ กดใช้งานครับ กดเปิดใช้ครับ อ่ะ แล้วถามว่าทำไม เห็นปะ มันมีเวลาหนึ่งนาทีห้าสิบวิต้องรอนะ รอไข่ฟักตัวครับ ถามว่าถ้าหมดแล้วกดจับได้ไหม เห็นปะ จำนวนเครื่องจับสัตว์ไม่พอ เห็นปะ อ่ะฮะ ถามว่า อ้าว พี่จะจับไปทำไมหลายตัวครับ จับตัว ตัวเดียวก็ได้ไปแล้วนี่ มันอย่างนี้ครับ พูดเนาะ เข้ามาที่คู่หู เข้ามาที่พูด แล้วก็มาที่แปลงร่างครับ มันจะมีคำว่าอัพดาวอยู่ครับ การอัพดาวเนี่ยจะต้องใช้ สัตว์ขี่ตัวนั้นๆในการอัพขั้น ตัวอย่างเช่น อันนี้ อันนี้ก็คือ ผมยังไม่มีเนาะ ถ้าเราไปจับอีกตัวหนึ่งกดมันก็จะอัพดาวได้ครับ แล้วถามว่า แล้วถามว่า อัพกี่ขั้นดี เนาะ เนี่ยครับมันจะบอก แปลงร่างถึงสามดาวปลดล็อก เอช พี สี่พัน แปลงร่างถึงหกดาวบวก หลบหลีกสี่ร้อย แปลงร่างถึงเก้าดาวบวก เอช พี หนึ่งพันสองร้อย แล้ว แต่ละขั้นนับยังไง กดแปลงร่างเนาะสมมติอันนี้ใช่ปะ เราจับสัตว์ขี่ตัวแรกเนี่ย กดเปิดใช้ปุ๊บใช่ปะ มันใช้หนึ่งตัวครับ อันนี้ก็คือศูนย์ดาวเนาะ อัพทีก็หนึ่งตัวครับ แต่พออัพไปขั้นสองใช้สองตัว อัพขั้นสามใช้สามตัว ก็จะบวกไปเรื่อยๆครับ เช่น ผมจะอัพตัวเนี้ยถึงขั้นหกผมใช้กี่ตัว ใช่ไหมครับ เอาดินสอมาครับ เปิดใช้งานก่อนหนึ่งชิ้น อัพหนึ่งดาวอีกหนึ่งตัว อัพสองดาวอีกสองตัว อัพสามดาวอีกสามตัว อัพสี่ดาวอีกสี่ตัว อัพห้าดาวอีกห้าตัว อัพหกดาวอีกหกตัวครับ บวกกันได้เท่าไหร่ นั่นคือขั้น หก ก็คือคุณต้องจับวูฟเนี่ยซ้ำๆกัน สิบกว่าตัวเนี่ย เพื่อที่จะอัพเป็นขั้นหก ผมแนะนำว่าอัพแค่ขั้นหกโอเคแล้ว เอช พี นี่ มันเปลืองไปครับ ไปหาตัวอื่นเอาหลบหลีกดีกว่า เพราะว่า อีว่าเนี่ยมันเป็น status ที่หายาก เนาะ ก็อัพถึงขั้นหกพอเนาะ อืม น่าจะพอเข้าใจหลักสูตรนะ การอัพสัตว์ เนี่ยครับ ก็วนมาจับ เนาะ อ่ะ ไอหน้าต่างนี้มาจากไหน อังเปาเด้งมาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย จะมีคนในกิลด์เนี่ย เติมเห็นปะ จุติสองเติมครั้งแรกเนี่ย เราก็รับไป รับตังไป นะครับ อืม ประมาณนี้ นะครับ อ่าครับ มาดูไอคอนที่สองครับ ก่อตั้งพรรคเนาะ ก่อตั้งพรรคเขาก็จะมีวันนับถอยหลังอยู่เนาะ การที่เราอยู่พรรค <coughs> ติดอันดับเนี่ย มันดียังไง ใน ในช่วงเจ็ดวันแรก ก่อ ก่อตั้งพรรคเนี่ย <coughs> ก่อตั้งพรรคเนี่ยครับ มันจะขึ้นแค่สามพรรค แรกที่มียอดการอุทิศสำนักมากที่สุด ตอนนี้เอามันที่หนึ่งจริงนะที่สองซีโร่ที่สาม นะครับ ดูยังไงครับ ดูจากตรงนี้เห็นปะเลเวลสำนักอะ ผมอยู่สำนักเลเวลหนึ่งนะ สำนักฟรี อันดับหนึ่งสำนักเลเวลสาม เลเวลสาม อัพก่อนขึ้นก่อนครับ สมมุติว่า เอ่อ อุทิศเนี่ยผมเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย บางทีอันดับสามเนี่ย ตอนเนี้ยมันอาจจะมากกว่าอันดับหนึ่งแล้ว แต่อันดับหนึ่งเนี่ย มันขึ้น แอล วี สาม เป็นกิวแรก มันก็เลยติดดับ ฉะนั้น ก่อตั้งพรรคเนี่ย พยายามอยู่พรรคที่ติดสามอันดับ เพราะว่ามันจะได้ฉายา ฉายามังกรผงาดเนี่ย จะมีทั้งหมดสามคนที่ได้ ก็คือ <coughs> พลังลบอันดับหนึ่ง ของสำนักที่หนึ่งหนึ่งคน ของสำนักที่สองหนึ่งคน ของสำนักที่สามหนึ่งคน มังกรท่องนภาคือพลังลบอันดับสอง กับที่สาม ของกิลด์อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สอง อันดับที่สาม พลังแข็งแกร่งเนี่ย คือคนอันดับที่สี่ ถึงสิบของสำนักที่หนึ่ง สำนักที่สอง สำนักที่สาม แล้วคุณมาดูบางทีอ่ะ คนที่ได้มังกรท่องนภา พลังอาจจะมากกว่าคนที่มีฉายามังกรผงาด เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ครับ เพราะ คนที่ได้มังกรผงาด ไปอยู่กิลด์ที่ อาจจะไม่ได้ จริงจังมาก แต่เขาเป็นคนที่มีพลังลบอันดับหนึ่ง ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าช่วงต้นเกมอ่ะ บางทีเราไม่จำเป็นจะต้องอยู่ สำนักเดียวกันก็ได้ เราอยู่คนสำนักก็ได้ แต่ว่าการที่เรามาเดินชนกันเดินเหยียบกันเนี่ยมันทะเลาะกันได้ เนี่ยแหละคือประเด็นสำคัญ อ่ะผมสาธิตดู ยอดสำนักอันดับที่หนึ่งของกิลเอามันเนี่ย พลังหนึ่งล้าน หนึ่งจุดหนึ่งล้าน บ๊อบบี้เนี่ย <coughs> พลัง หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ด น้องแอมเนี่ยเก้าแสนหก ตอนเนี้ยตบไก่เนี่ยได้มังกรผงาดใช้ บ๊อบบี้กับน้องแอม ได้มังกรท่องนภาแล้วหยิก จนถึงนารานาราก้าเนี่ย ได้พลังแข็งแกร่ง สามอันดับแรกคือหนึ่งล้านหนึ่ง หนึ่งล้านแล้วก็หก มาดูสำนักสองครับ สำนักสองลิงลุงลังเนี่ย <coughs> แปดแสนสาม พลังน้อยกว่า สองอันดับของที่หนึ่ง แต่ลิงลุงลังได้ฉายามังกรผงาด อืม เค็มจริงกับรักลิงเนี่ย ได้มังกรท่องนภาทั้งที่หก หก หกแสนเก้ากับหกแสนสี่ แต่เนี้ยพลังล้านกับเก้าแสนเนี่ย ไอ้นี่ก็ได้เหมือนกัน พลังน้อยกว่าเยอะ ซีโร่ก็เหมือนกัน นะครับ น่าจะบอกเข้าใจ มังกรผงาดอัตรา drop บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มังกรท่องนภาบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พลังแข็งแกร่งบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจากประสบการณ์นะ ไม่มีผล จะมังกรพังงาด มังกรทนภา พลังแข็งแกร่งไม่มีผลครับ ขึ้นบ้านบอส ไม่ได้มี วี สี่ สายฟรี ตีตีตี ฝนบวยบินตก ฉินหยางตก มังกรพังงาดฟาร์ม กดรีบอส ยี่สิบ ตัว ยี่สิบห้า ตัว สร้อย หนึ่งดาวตกอันเดียว ไม่ใช่สร้อยสองดาวด้วย ฉินหยางไม่ตก ฝนบวยบินไม่ตก แต่คนไม่มีฉายาเลย ตก ฉะนั้นผมบอกว่าไม่ต้องน้อยใจ ไม่ต้องกังวลใจ อันนี้จากประสบการณ์นะ ไม่ได้พูดให้กำลังใจนะ ฉายานี่ถ้าไม่มีผลครับ ของจะ drop มันก็ drop ของมันเอง มันอยากจะ drop มันจะ drop เองครับ ฉายงฉายา วี พี ไม่ได้มีผลนะครับ ความถี่ในการขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็อาจจะไม่มีผล ดวงล้วนๆนะ บอกเลยครับ ไอเทมเกมนี้ ของฟรีนะ อ่ะ ก่อตั้งจบครับ สามภพสามชาติก็แนะนำไปแล้วเนาะ อ่ะ ชิงยอดยุทธครับ ชิงยอดยุทธคือสำนักชิงชัยครับ สำนักชิงชัยดูยังไงดูที่สำนักเนาะ แล้วก็ไปที่สำนักชิงชัย การแข่งกิจเนี่ยครับ ที่จะมีม้าวิ่งไปตีบ้านกันนะฮะ วิ่งซ้ายวิ่งขวาเนี่ย ใครไม่เคยเห็นสำนักชิงชัยก็เข้ามาดูช่องผมอะ มี มีเล่นให้ดูกันอยู่นะครับ อ่า ได้อะไรบ้างครับ อันดับที่หนึ่ง เจ้าพักจะได้ของ สิบชิ้น ไอ้น้ำยาอะไรนะ ป้ายอุทิศสำนัก สิบสองป้าย หีบยาร้อยแปดสิบอัน หีบแก่นสี่ถึงหก แล้วก็ปูกังฟูครับ สำหรับหัวกิวเท่านั้นนะ ที่ชัยชนะในเจ็ดวันแรก อันดับชิงชัยอันดับที่หนึ่งสมาชิกก็จะได้นะครับ ลดหลั่นลงไปเนาะ ต่อไปครับ โปรเปิดเซิร์ฟครับ ถามว่า เออ โปรเปิดเซิร์ฟควรจะมาเล่นยังไง มันซื้อยังไง ถามว่าแหวนกับต่างหูเนี่ย หาจากไหน แหวนต่างหูเนี่ย หาจากหาสมบัติครับ จัดเงาได้ต่างหูไปแล้ว ตบไก่ก็สุ่มไปเยอะอยู่นะ แต่ยังไม่ drop ครับ อืม หาจากตัวนี้สุ่มครับ เฉลี่ยก็กด เก้าร้อย ประมาณ ห้า ครั้ง ประมาณ สามพันห้าร้อย ตำลึง คิดว่าออกครับ อืม คิดว่า คิดว่าออกครับ อือฮึ อืม แต่ถามว่า โปรเปิดเซิร์ฟเนี่ย เติมวันไหน เติมวันไหนคุ้มสุด ผมแนะนำครับ ให้เติม เนี่ยครับ มันบอกว่าเติมยอดเดียวก็เก้าเก้าเก้า ความหมายคือไม่ใช่ว่าวันเนี้ย คุณเติม อ่า ศูนย์จุดเก้าเก้า คุณเติม สิบเก้าจุดเก้าเก้า อ่า หรือคุณจะเติม ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วรวมกันได้ เก้าเก้าจุดเก้าเก้า ไม่ใช่นะครับ มันไม่สามารถที่จะนับบวกกันได้ คือมันบอกว่ายอดเดียวแปลว่าคุณจะต้อง กดไปที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ครั้งเดียวแล้วคุณก็จัดเลย อือฮึ คุณจะได้ หีบมาหนึ่งอันครับ ที่สามารถเลือกแหวนหรือต่างหูได้ นะครับ คนที่มีแล้วเนี่ย ควรที่จะเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวเลือกในการ กดออกมาแล้วผสมเป็นขั้นสอง นะครับ ไม่งั้นเสียดายครับ เช่นคุณได้ต่างหู จากหาสมบัติ มาสองอัน แล้วคุณสุ่มได้แหวนอันนึง เหลือเศษอันนึงคุณก็เปิดเลือกแหวนเลยครับ จบ อืม มันเป็นตัวที่สามารถเลือกได้ว่าคุณจะเปิดเอาอะไร ถ้าเปิดก่อนปุ๊บ เปิดแหวนมา สมมติเปิดแหวนมานะ สุ่มได้แหวนครั้งแรก สุ่มได้ต่างหูครั้งสอง สุ่มได้แหวนอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ต้องขายตลาดแล้วครับ เพราะมันอัพได้แค่สองครั้ง อืม มันเกินมาหนึ่งอันน่ะ เติมต่อเนื่องเจ็ดวันครับ อันนี้ก็ จะได้ อ่า แฟชั่น อาวุธเนาะ อืม ได้แฟชั่นอาวุธมาฮะ เติมต่อเนื่องเจ็ดวันครับ เติมวันละสามร้อยจำนวนเจ็ดวันอะ ออก อือฮึ เสร็จแล้วมาเติมสะสมครับ ช่วงนี้สำคัญครับ สำหรับสายเติมนะ เจ็ดวันแรกที่เปิดเซิร์ฟ วันแรกคุณเติม หนึ่งพัน ตำลึง คุณก็ยังไม่ได้อะไรครับ วันที่สองเติมอีก สองร้อยแปดสิบ ตำลึง คุณจะรับสร้อยขั้นสี่ สองดาว ซึ่งในเกมไม่มี drop สังเกตไหมครับว่าระบบเกมมันเอาใจคนเติม ตั้งแต่เติม สามสิบเก้าจุดเก้า แล้ว มันจะให้อาวุธขั้นสี่ สามดาว ซึ่งขั้นสี่ สามดาว ตัวเกมไม่สามารถที่จะผสมได้ จะเป็นแพ็คของขวัญจากการเล่นเปิดเซิร์ฟเท่านั้น อ่า ไอ้นี่ก็เหมือนกันครับ เติมสะสมก็เหมือนกัน สร้อยขั้นสี่เนี่ย หา drop จากบอสไม่มีครับ เป็นของขวัญจากเซิร์ฟที่เติมถึงพันยี่สิบ พันสองร้อยแปดสิบ นะ เติมวันแรกพันหนึ่งเติมวันที่สอง สองร้อยแปดสิบ เติมวันที่สาม อีกพันจนเป็นสองพันแปดแปดศูนย์เนี่ย ก็จะได้เสื้อมาใส่ ฉะนั้นเวลาคุณเปิดเซิร์ฟเจ็ดวันแรกเนี่ย คุณเห็นคนใส่ชุดนักรบ ให้คุณรู้ได้เลยว่าเขาเติมไปแล้ว สองพันแปดร้อย ตำลึงขึ้น เนาะ แล้วถ้าเล่นอีกสักพักหนึ่งมีคนใช้กรอบแชทแมวก็คุณการันตีได้เลยครับ เขาเติมไปแล้ว หกพัน สี่พันหกร้อยแปดสิบ ตำลึงนะครับ ได้ลิขิตสุ่มอีกสีส้มหนึ่งอัน หรือถ้าเพื่อนเห็น เจ็ดวันแรก มีคนใช้กรอบแชทปลาคาร์ฟ กรอบรูปปลาคาร์ฟ ก็ให้เพื่อนรู้เลยแล้วว่าไอ้คนที่มันใช้เนี่ย มันเติมไปแล้ว เก้าพันแปดร้อยแปดสิบ ตำลึงนะครับ หรือไปสักพักหนึ่งมีคนขี่แพนด้านะครับ กระเป๋าน้องกระเป๋าเนาะ เป็นแพนด้าจีนนะครับ ถ้ามีคนขี่แพนด้าก็แสดงเขาเติมไปแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ ตำลึงครับ อืม เล่นไปแล้ว เอ่อ ตรงบ้านบอส drop มองยังไงก็ไม่เห็นมี drop ฝนโบยบินอะ แต่มีคนเปิดฝนโบยบินใช้ ก็แปลว่าเขาเติมไปแล้ว สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบ ตำลึงครับ อือฮึ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะเติมหรือไม่เติมอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ สายฟรีสายไม่ฟรี ก็ผมแนะนำกันไปอย่างนี้ สำคัญไหม มันต้องมีไหมหมีเนี่ย ไม่ต้องมีครับ อืม แต่ถ้าจะมีก็มีได้ครับ ก็ไม่ได้ห้ามกันนะ ถ้าจะบอกว่าช่วงแรกเติมหนักอยู่แล้ว เพราะว่ามีกิจกรรมเติมสะสมอะไรพวกนี้ก็เติมไปครับ ไม่มีใครว่านะครับ ก็มีประมาณนี้เปิดเซิร์ฟ อันนี้เปิดเซิร์ฟไปแล้ววันที่สองเนาะ วันที่สองก็จะมีบ่อ บ่อรางวัลเนาะ ในบ่อรางวัลเนี่ยกล่องก็จะมีกล่องสำคัญก็คือมีกล่องรางวัลนำโชคนะครับ หีบกระเป๋า เกาะใน ช่วงต้นเกมก็หายากเนาะ อืม ตัวนี้จะลุ้นได้สร้อยแดงสามดาวขั้นหก ซึ่งหาได้ไม่ยากครับ สามดาวขั้นหก ส่วนใหญ่เขาจะ drop เอาวิชาสิงโตตื่นขึ้นกับปีกแสงหมอกน้ำเงินก็จะเป็นตัวนี้ครับ ต้องมีไหมก็ไม่ต้องมีครับ ผมก็จะบอกเสมอว่ามันไม่จำเป็นต้องมี แต่มีได้ไหมมีได้ครับ ไม่ได้ว่าอะไร นี่ครับ ปีกหมอกน้ำเงินก็จะเป็นปีกนี้ นะจ๊ะ โอเค อีกอันนึงผมยังไม่ได้วิชาเทพเนาะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วมันเล่นยังไงครับ บอร์ดรางวัลเนี่ย สุ่มสุ่มสุ่มไปเนี่ย มันก็จะคืนยี่สิบตำลึงมั่ง คืนสามสิบตำลึงมั่ง ก็คือคืนจากบ่อเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของสามร้อย เออ ของสามพันก็สามร้อยเนาะ อืม คืนห้าเปอร์เซ็นต์คืนอะไรเนี่ย ผมไม่เคยเล่นนะกิจนี้ ว่ามันโดนเท่าไหร่ นะครับ แล้วอย่างที่บอกครับ ไอ้พวกนี้ถ้าสายฟรีเนี่ยไม่ต้องไปสุ่มมันนะครับ ขายกินครับ เนี่ย เนี่ยผมขาย เข้าบ้านบอส ตี ได้ลูกเจี๊ยบมา ถามว่า ลูกเจี๊ยบ ถ้าเป็นผมผมเปิดใช้งานไหม ผมไม่เปิด เพราะผม ผมขายทิ้งครับ เพราะอะไร เพราะลูกเจี๊ยบมันมีเวลาจำกัดแค่สี่ชั่วโมงเองครับ ขายทิ้งไปครับ ได้ร้อยหนึ่ง อืม ดีกว่าเยอะครับ อืม อ่ะ บอทออฟไลน์ครับ บอทออฟไลน์ตั้งแต่เวลห้าสิบเนาะ เหลือสองชั่วโมงทีนี้ก็เติมเลยครับ เติมให้เต็มครับ ผมซื้อไปสี่อัน ห้าสี่ยี่สิบก็คือยี่สิบชั่วโมง ผมกดใช้ มันให้ใช้สามครั้ง แต่ผมบวกไปเลย เพราะทำไมครับ ผมใช้สาม มัน มันควรใช้สามครั้ง เพราะว่า มันจะได้สิบเจ็ด สิบเจ็ด ไปยี่สิบมันอีกสามใช่ไหม แต่ว่าหนึ่งอันน่ะมันบวกห้า แปลว่ามันบอกมันกลัวว่าเราจะเสีย เสีย เสีย เสียไปสองชั่วโมงฟรีๆ แต่ผมไม่สนใจครับ ก็จัดยี่สิบ ยี่สิบชั่วโมงเต็มไป ยา อี พี หนึ่งจุดห้า เท่าเนี่ย กดไว้ตลอดครับ เพราะว่าสองวันแรกแข่ง เอ วี นะ แข่งเลเวลนะครับ ก็ควรที่จะต้องกดน้ำยาไว้ตลอด นะครับ ก็สรุปเนาะ อี พี นี้ก็แนะนำเกี่ยวกับ ช่องเปิดเซิร์ฟรื่นเริงทุกทุกอย่างเนาะ ก็คือตั้งแต่จับสัตว์เนาะ ก่อตั้งพรรคสำคัญยังไง นะครับ เสื้อผ้าอาภรณ์ แย่งยุทธจักรนะครับ โปรเปิดเซิร์ฟเติมแบบไหน เติมวันไหน แนะนำครับ ทุนไม่เยอะให้เติมวันกิจเติมเงินครับ กิจเติมเงิน เนาะ ได้ทั้งฉายา ได้ทั้งแหวนนะครับ เติมเจ็ดวันก็สุดท้ายก็ได้ตัวนี้นะ โปรเปิดเซิร์ฟก็ มันจะไม่หยุดแค่สองเก้าแปดแปดนะ มันจะไปหยุดที่หนึ่งแสนห้าหมื่นตำลึง พอคุณปลดล็อกตัวนี้เสร็จปุ๊บ มันจะมีอีกหน้าโผล่ขึ้นมา ของที่ชิ้นใหญ่ที่สุดก็คือ เสือดาวครับ เสือขาว หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่นตำลึง นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นตำลึง เกือบเกือบห้าหมื่นบาทอะ ถือว่าสุดครับ ไปสุดจริงครับ ใครกดนี่คือ ยอมครับ ยอม อีกสิบปีผมน่าจะกดได้อยู่ เนาะ รอผมมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนาะ เดี๋ยวผม จะจัดให้ดูแล้วกันนะ ถ้ามีวันนั้นนะจ๊ะ <laughs> ขำๆเนาะ คือต้องรวยอะ รวยเหลือๆ เออ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาเดี๋ยวจัดให้ดูเลย เอาสักสิบสองล้านเดี๋ยว เดี๋ยวจัดให้ดูเลยครับ เสือขาว ก็ประมาณนี้ครับ สำนัก อ่ะ ทิ้งท้าย เควสสำนักเนี่ยเข้ามาไม่ต้องกลัวเสียเวลากดกวาดล้างไปเลยครับ ปาบ กดปาบ เมื่อก่อนนะผมจะสอนว่าให้อัพสมดุลนะ แต่ตอนนี้ผมไม่สอนละ อยากเน้นสายไหนเน้นไปให้สุดทางครับ เพราะว่าคุณอัพไปแล้วมันไม่สามารถย้อนเวลากลับมาได้ ยกเว้นคุณจะเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนตัว ถ้าจะเล่นสายตี อัพ เอ ที เค สุด บี อาร์ สุด คลิให้สุดนะครับ ถ้าจะเล่นสายถึกทน ดิฟ อีว่า ทับครับ ถึก ยืน พี พี เรียกว่ายืนนานอะ เออ ยืนนาน แต่บอสอาจจะลาดไม่ได้ แต่ พี พี เนี่ย ยืนไปเหอะ เนาะ เอาง่ายว่าเหนียวอ่ะ เออ ใครจะเล่นสายแท้งอ่ะ ที่แบบไม่ได้สนบอสอ่ะ ก็เนี่ยครับ ทับกันคิ ดิฟก็เกาะ เนาะ ดิฟเกาะ เอาอีวาด้วยอ่ะ หลบหลีกอีกอ่ะ ตีวืดตีวืดอ่ะ เอาประมาณนี้ครับ ให้เน้นอัพเป็นตัวตัวไป ผมจะบอกอย่างนี้แล้วกัน เอช พี ก็คือ